ลึกกว่าความกลัวคือความจริงที่คุณไม่เคยรู้ หลอนลึก 666 by Krumai
ผมชื่อครูเต่าครับ เป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในจังหวัดอีสาน เป็นโรงเรียนเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมคลองน้ำเก่าๆ ซึ่งติดกับวัด และสิ่งที่อยู่ติดกำแพงโรงเรียนฝั่งตะวันตกก็คือ เมรุเผาศพ ด้วยความที่โรงเรียนเล็ก ครูเลยต้องสลับกันอยู่เวรคืนวันละคน วันนั้นผมอยู่เวรครับ อยู่คนเดียว ห้องพักของผมอยู่หน้าอาคารหลังเก่าสีเขียว ที่มีสนามเด็กเล่นที่ไม่ค่อยได้ใช้งาน เพราะว่าเมื่อปีที่แล้ว ม้าหมุนงัดกับขาเด็กนักเรียน จนทำให้ขาหัก ครูใหญ่เลยสั่งปิดห้ามเล่นเด็ดขาด ประมาณ 4 ทุ่ม ผมนั่งตรวจสอบเอกสารอยู่ในห้องพักครู แสงไฟนีออนวูบวาบวาบเหมือนจะดับ เสียงอะไรบางอย่าง ติ๊ก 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 ดังมาจากสนามเด็กเล่น ตอนแรกคิดว่าแมวหรือว่าตัวอะไรสักอย่าง แต่พอมองออกไป ก็เห็นชิงช้าตัวหนึ่งไกวเองช้าๆ ทั้งที่ไม่มีลมเลย ผมเริ่มขนลุกครับ เลยเดินไปปิดประตู ปิดไฟ เตรียมจะนอน ตอนนั้นเอง ผมได้ยินเสียงเด็กหัวเราะ อิ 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 ผมหันขวับไปอย่างรวดเร็ว แต่ก็ไม่มีใคร แต่ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าเล็กๆ วิ่งผ่านหลังห้องพักครู ตามมาด้วยเสียงเคาะประตูดัง ตึก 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 ผมไม่เปิดครับ แต่ถามออกไปว่า ใครน่ะ ไม่มีเสียงตอบกลับ จนกระทั่งผมหันไปมองกระจกหน้าต่าง แล้วเห็นเงาเด็กผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลัง ผมรีบเปิดไฟ เปิดประตู ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยครับ เช้าขึ้นมา ผมไปเล่าให้ครูคนอื่นฟัง ปรากฏว่าเขาเงียบกันหมด ก่อนที่ครูใหญ่จะพาผมไปที่ห้องประชุม แล้วบอกว่า ครูไม่ต้องกลัวนะ ที่นี่เคยมีเด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่งเสียชีวิตเมื่อหลายปีก่อน เธอป่วยเป็นโรคหัวใจและเสียชีวิตระหว่างทำกิจกรรมอยู่หน้าเสาทอง ตอนนั้นโรงเรียนอยู่ติดเมรุเผาศพพอดี พอเสียชีวิต ครอบครัวก็เผาศพเธอที่เมรุนั่นเลย ตั้งแต่นั้นมา เวลามีคนอยู่เวรหรือเด็กๆ มาเตะบอลเย็นๆ มักจะเห็นเด็กหญิงผมยาวใส่ชุดนักเรียน วิ่งเล่นอยู่ในสนามบ้าง นั่งไกวชิงช้าคนเดียวตอนค่ำๆ บ้าง หรือยืนดูคนที่อยู่เวรจากหน้าต่าง ครูใหญ่บอกผมว่า ผีเด็กคนนั้นไม่เคยทำร้ายใคร แต่เธอไม่รู้ว่าเธอตายไปแล้ว เขาเล่าว่าทุกปี ครูจะนำของเล่นชุดนักเรียน ขนม และตุ๊กตามาวางไว้ตรงหน้าเมรุ บางครั้ง มีคนเห็นเงาเด็กผู้หญิงมารับของพวกนั้นไปจริงๆ ตั้งแต่นั้น ผมไม่เคยกล้าอยู่เวรโรงเรียนนี้ตอนกลางคืนอีกเลยครับ และทุกครั้งที่ผมเดินผ่านสนามเด็กเล่น ผมยังรู้สึกว่า มีใครบางคนกำลังไกวชิงช้าอยู่เสมอ ระวัง ตอนนี้เขากำลังจะชวนคุณวิ่งเล่นด้วยกัน